ทำไมกินนมบางชนิดแล้วตัวของสิวอักเสบมากขึ้น ผู้หญิงบางคนก็25แล้วนะคะทำไมหนูยังมีสิวอยู่ แม้แต่แบบผู้สูงอายุบางท่านก็บอกสิวหายไปแล้วนะทำไมมันโผล่กลับขึ้นมา เรื่องของสิวเนี่ยมีเรื่องของ genetics เข้ามาด้วย บางคนกินอะไรให้ตายไม่เป็นไรเลยทำอะไรก็ไม่เป็นสิวอะอันนั้นอะคือ genetic เขาดีครับ บางคนเนี่ยลาเต้แก้วเดียวอะวันรุ่งขึ้นสิวขึ้นแล้ว แต่เราอะสามารถ modify genetics ของเราได้บางส่วน ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองดี
ล้างหน้ายังไงให้มันสะอาดหมดจดไม่มีสิวอุดตัน
ล้างหน้ายังไงก็ได้ให้ไม่เอียด อันนี้สำคัญที่สุดผมมักแนะนำคนไข้ผมเสมอเลยครับว่าถ้าไม่มีเงินซื้อครีมอะไรนะวิตามิน A
Talk กับ JESS Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีแบบยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk กับ JESS Podcast นะคะ Podcast ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ไลฟ์สไตล์ดีๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะแหวกแนวกันนิดนึงนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณภาพผิวแล้วก็สิวนั่นเองนะคะ แต่ว่าเจสเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จริงๆแล้วเป็นเจ้าของคลินิกด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องผิวมาค่อนข้างนานมากแล้วด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณหมอแชมป์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหมอแชมป์นะครับนายแพทย์รุ่งโรจน์เบญจานภาคีครับ แพทย์ประจำ22 Square Clinic ครับ
ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณเช่นกัน ครับผมครับ
วันนี้จะมีคำถามเยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนเจสเป็นคนหนึ่งด้วยที่มีปัญหาเรื่องสิวมาก่อนเนาะแล้วก็จริงๆก็มีบ้าง
ได้เลยครับยินดีครับ
แล้วซึ่งเจสว่าสาวๆหลายๆคนที่ดูอยู่วันนี้นะคะ ต้องอยากรู้เหมือนเจสแน่นอนเลย
ยินดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพยายามเคลียร์ทุกข้อสงสัยให้เลยนะครับ
ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ยินดีครับ
เจสว่าการเป็นสิวเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะสิวแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะแล้วมันแตกต่างกันยังไง
เอาอย่างนี้คุณเจส ผมเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าว่า
ค่ะ
คุณเจสรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยเราอ่ะไม่ได้เป็นสิวแค่ตอนวัยรุ่นอย่างเดียวนะ เราสามารถเป็นสิวได้ตั้งแต่ ช่วงเด็กๆเลยอะตั้งแต่เราเป็นวัยทารกเลย ขึ้นมายาวๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราเป็นวัยรุ่น หลังจากเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะมีผู้หญิงบางคนที่เขาบอกเอ้ยคุณหมอหนูก็25แล้วนะคะทำไมหนูยังมีสิวอยู่ หรือว่าบางทีแม้แต่แบบผู้สูงอายุบางท่านก็บอกเฮ้ยสิวหายไปแล้วนะทำไมมันโผล่กลับขึ้นมา เพราะว่าเรื่องของสิวอะครับมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของฮอร์โมนอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ multifactorial เป็นหลายๆปัจจัยรวมกันครับที่ทำให้มันเกิดสิวขึ้นมาได้ครับคุณเจส
คือแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้พูดก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเจสว่ามันเหมือนแบบหลายๆคนก็จะคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมาจากฮอร์โมนแต่ว่าจริงๆอาหารที่เราทานมันก็เป็น factor หนึ่งเหมือนกันที่อาจจะทำให้เราเป็นสิวใช่ไหม
หลายปัจจัยมาก ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงคือเจสเองเนี่ยจะชอบเป็นพวกแบบสิวผดตามไรผมหรือว่าเวลาใช้ยาสระผมที่มันไม่เข้ากับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นสิวอุดตันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือของเจสอย่างเงี้ยมันเหมือนชัดเจนว่าพอเรากินอะไรเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่ถูกกับมันแล้วแบบเรารู้ว่าเนี่ยมาจากสิ่งที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นของคนอื่นนะคะที่เขาอาจจะไม่รู้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิวพวกเนี้ยมันเกิดจาก อะไร บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ผมต้องบอกงี้ก่อนครับคุณเจสว่า สิวเป็นหนึ่งเรื่องแล้วก็ผิวหนังอักเสบเป็นอีกหนึ่งเรื่องทีนี้เนี่ยบางทีคำว่าสิวผดนะครับจริงๆมันอาจจะเกิดจากเข้าใจแหละว่าเป็นสิวคนทั่วไปจะเข้าใจเป็นสิวจริงๆมันไม่ใช่สิวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของผิวหนังอักเสบผิวหนังอะไรเซนซิทีฟมากเกินไปโอเคสมมุติว่าเราตัดปัจจัยนั้นไปก่อนแล้วมันเกิดเป็นสิวจริงๆสิวมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับก่อนที่เราจะเข้าใจตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสาเหตุของสิวเกิดจากอะไรก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทราบก่อนมีด้วยกัน4กลไกง่ายๆเลยอันแรกนะครับก็คือผิวหนังเราแบ่งตัวผิดปกติ คุณเจนนึกง่ายๆนะสิวเนี่ยมันคือเรื่องของรูขุมขนแล้วก็ต่อมไขมันให้นึกว่ารูขุมขนเนี่ยมันเหมือนเป็นขวดน้ำที่มีคอขวดอยู่ถ้าเกิดว่าเซลล์ผิวของเราแบ่งตัวผิดปกตินั่นแปลว่าคอขวดเราเนี่ยมีการหนาตัวขึ้นอันนี้อันที่1ผิวหนังเราแบ่งตัวผิดปกติอันที่2คือผิวหนังของเราต่อมไขมันของเราเนี่ยสร้างไขมันเยอะเกินไปคอขวดตีบแล้วใช่ไหมครับไขมันออกทางไหนล่ะครับออกไม่ได้มันก็จะบวมบวมบวมขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยเป็นสาเหตุของสิวอุดตันสิวอุดตันนี่เรารู้ไม่เจ็บไม่อักเสบไม่แค่หัวดำและหัวขาวทีนี้เนี่ยพอมันอักเสบเกิดขึ้นคอขวดมันเกิดอะไรขึ้นครับมันขยายขยายขยายขึ้นใช่ไหมครับถ้าคอขวดแตกนั่นคือมีการอักเสบเกิดขึ้นละกลายเป็นสิวอักเสบครับทีนี้เนี่ยในร่างกายของเราในผิวหน้าของเรานะครับมันจะมีเชื้อตัวหนึ่งครับชื่อว่า Cutibacterium acne นะครับตัวนี้เป็นเชื้อสิวเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอักเสบเกิดขึ้นมีตัวของไขมันมาแล้วอาหารชั้นดีมาแล้วครับมันไม่รอแน่นอนมันกินการอักเสบก็ยิ่งเจริญเติบโตเรื่อยๆมากเรื่อยๆตัวของเชื้อสิวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงเรื่อยๆบางทีก็กลายเป็นอักเสบเรื้อรังมากขึ้นหรือแม้แต่ตุ่มหนองตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกลไกว่าทำไมมันมีสิวอุดตันสิวอักเสบและสิวหนองครับ
อ๋อโอเคที่คุณหมอพูดอะว่าที่มันเป็นคอขวดอะเราจะนึกถึงที่คุณหมอพูดเรื่อง inflammation เหมือนกันเรื่องการอักเสบเหมือนกันแล้วการแบ่งตัวของเซลล์หรือว่าการเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นของเซลล์ที่จริงๆแล้วมันมากกว่าเดิมอะมันทำให้จะไปคิดถึงไอ้พวกที่เป็นเหมือนแบบการเกิดเซลล์ผิดปกติในร่างกายเหมือนอย่างเป็นอาจจะเป็นมะเร็งเลยด้วยซ้ำแต่คือซึ่งมันน่าจะเป็นการเกิดตัวของเซลล์เหมือนประมาณนี้ไหมคะ
ครับผม มันจะไม่เหมือนกันตรงนี้ครับในความที่เกิดเป็นเซลล์มะเร็งอะครับมันคือเป็นเซลล์ที่ผิดปกติที่แบ่งตัวแต่อันเนี้ยของเราอะมันเป็นเซลล์ปกตินี้แหละครับแต่มันอาจจะมีความ
โอเค โอเค อ่าฮะ
dysfunction ไปทำงานแบบ
อ่า
เร็วเกินไปผัดขี้ไคลเร็วเกินไปผมพูดอย่างนี้ดีกว่าจริงๆเนี่ยกลไกในร่างกายของเราเนี่ยการเป็นสิวเนี่ยมีหลายปัจจัยมากอันแรกเลยนะครับคือ genetic ของเราบางคนเนี่ยคุณเจ๊สังเกตไหมโอ้โหทำอะไรก็ไม่เป็นสิวอะไม่ต้องทำอะไรก็แบบหน้าก็ดีอะอันนั้นอะคือ genetic เขาดีครับแต่เราอะสามารถ modify genetics ของเราได้บางส่วนถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองดีปัจจัยของสิวตามที่กล่าวไปเมื่อกี้เรื่องของคอขวดอะเป็นหนึ่งอย่างนะครับแต่ว่าตัวที่จะมากระตุ้นให้มีการหนาตัวของผิวหนังมากขึ้นมีการทำให้ตัวของไขมันมันหลั่งมากขึ้นอักเสบง่ายขึ้นหรือแม้แต่ตัวของเชื้อ Cutibacterium acne หรือว่า C. acne เนี่ยมีมากขึ้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยอื่นๆที่บางอย่างเราควบคุมได้บางอย่างเราควบคุมไม่ได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยผู้หญิงหลายๆคนชอบบอกว่าคุณหมอคะ เมนจะมาแล้วค่ะสิวขึ้นอันนี้เนี่ยอธิบายได้นะครับด้วยความที่ฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ประจำเดือนกำลังจะมานะครับฮอร์โมนบางตัวกระตุ้นการหลั่งไขมันมากขึ้นฮอร์โมนบางตัวกระตุ้นการอักเสบได้ง่ายขึ้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมฮอร์โมนสวิงแล้วสิวถึงมามีคุณเจส mention ถึงอาหารใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราเคยได้ยินมานานมากๆก็แหละว่าอย่ากินของหวานเยอะนะเดี๋ยวสิวขึ้น
อืม
อันนี้เป็นความจริงนะครับมีงานวิจัยทางการแพทย์หลากหลายชิ้นมากครับที่บอกว่าการที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆครับมันทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายคุณเจสลองดูสิเวลาเรากินของหวานเข้าไปเยอะๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งอะไรที่คนทั่วๆไปเขารู้อยู่แล้วว่าอ้าวโรคหัวใจมาแล้วอ้าวเบาหวานมาแล้วอ้าวโรคไตมาแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับมันคือกระบวนการอักเสบของหลอดเลือด
อืม
หลอดเลือดยังอักเสบได้เลยทำไมรูขุมขนของเราจะอักเสบไม่ได้
นั่นสิคะ
ครับมันก็เลยวนลูปครับกลายเป็นว่าอ้าวกินของหวานแล้วทำไมสิวอักเสบถึงมาครับผม
อื แต่มันก็ชัดเจนเลยเนาะแต่ว่าเจสว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนแบบพวกน้ำตาลเนาะพวกช็อกโกแลตหรือว่าโดนัทที่มันเป็นเหมือนน้ำตาลจริงๆแล้วก็อาหารแปรรูปจริงๆแต่คือฮอร์โมนที่คุณหมอพูดอะ
ใช่
ที่บอกว่ามันทำให้ร่างกายเราผลิตไขมันเพิ่มมากเกินไปถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรากำลังจะเป็นประจำเดือนแล้วรู้ว่าฮอร์โมนพวกนี้มันจะทำให้เรายิ่งผิวมันอะไรเงี้ยค่ะคือมันจะมีวิธีไหนไหมที่เราอาจจะป้องกันมันได้หรือว่าทำให้มันคงที่ได้โดยที่ไม่ทำให้มันน้ำมันเยอะจนเกินไปอยู่บนชั้นผิวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ จริงๆมันมีงานวิจัยหลายชิ้นทางการแพทย์นะครับที่บอกว่าเรื่องของผิวมันนะเราสามารถจัดการได้ยกตัวอย่างเช่นยาบางตัวนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีเรื่องของกรดวิตามิน
อืม
A ถูกต้องไหมครับกรดวิตามิน A เนี่ยช่วยหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะทำให้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยเป็นปกติเร็วขึ้นนะครับช่วยเรื่องของการยับยั้งการสร้างไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทากลุ่มเนี้ยยาพวกนี้เป็นประจำเนี่ยอาจจะช่วยได้งานวิจัยบางอย่างนะครับก็บอกว่าการทำหัตถการบางอย่างสามารถลดโอกาสการที่จะเป็นสิวในช่วงที่มีประจำเดือนได้เช่นกัน
อืม อืม อื
นะครับ
มโอเคไม่ใช่เรตินไม่ใช่เรตินเอแต่ว่าคือวิตามินเอเลย
มันคือวิตามิน A ครับวิตามิน A เนี่ยมันมีหลาย
อ๋อเหรอโอเค
generation ปัจจุบันนี้มีถึง4
อ่ะฮะ
generation แล้ว
อ๋อ
แต่ generation ที่ถูกและดีพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือเป็น generation แรกครับเรียกว่า tretinoin
อ่าฮะ tretinoin อ่า
ครีม ซึ่งชื่อการค้าคือเมื่อกี้ครับ Retin A
เทรตินอ่าฮะโอเคโอเคเพราะจะว่ามีคนใช้สิ่งเนี้ยไม่ใช่แค่เพื่อลดสิวแต่ว่าจริงๆแล้วช่วยทำให้ร่างกายเราผลัดเซลล์ผิวได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ anti aging
ใช่ครับ anti aging คุณเจส มันคือ anti aging เลยผมมักแนะนำคนไข้ผมเสมอเลยครับว่าถ้าไม่มีเงินซื้อครีมอะไรนะวิตามิน
ใช่ไหม
A ในทางการแพทย์ส่วนตัวเนี้ยผมเป็น dermatologic laser surgeon ด้วยผมดูเรื่องของมะเร็งผิวหนังด้วยถ้าคนไข้เป็นมะเร็งผิวหนังอะผมแนะนำให้ทาเลยครับเพราะมันการที่มันผลัดเซลล์ผิวออกไปอะนั่นแปลว่ามันช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งผิวหนังเรียบร้อยแล้ว
อืม อ๋อดีมากเลยค่ะแต่จริงๆเจ๊อะยังใช้ไม่ค่อยได้เพราะว่าบางทีทำหัตถการหน้าเยอะแล้วแบบผิวมันบางอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช
ถูกต้องเลยครับ มันลอกครับใช่ผลข้างเคียงที่สำคัญก็คือ
่
irritate ง่าย
irritate ง่ายใช่ไหมคะแล้วคนควรจะกลัวไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเราใช้ถูกวิธีผมว่าไม่ต้องกลัว
แล้วถ้าเกิดว่าแสบมันแปลว่าเราใช้ผิดไหมคะ
แสบแปลว่าต้องหยุดครับ
โอเค
หยุดแล้วบำรุงผิวหน้าให้ดีก่อน แล้วค่อยกลับมาใช้ใหม่ ไม่จำเป็นต้องทาทุกวันก่อนนอน วันเว้นวัน วันเว้น2วันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราทนได้หรือเปล่า
โอเคแต่ถ้าเราพูดถึงอาหารนะคะคุณหมอคิดว่าถ้าเกิดว่าลดอาหารที่มันไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันช่วยได้ด้วยไหม
จริงๆผมคิดว่ามันลดกระบวนการ inflammation ทั่วร่างกายอยู่แล้ว เวลาเรากินอาหารเข้าไปอะครับ แน่นอนว่าฮอร์โมนในร่างกายเรามีการหลั่งเรียบร้อยแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือ insulin like growth factor อันนี้เป็นชื่อฮอร์โมนตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
IGF-1 เนาะ
IGF-1 ถูกต้องเลยครับ ตัวนี้มันไปทำให้ทุกอย่างเนี่ยเจริญเติบโตถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอาหารเข้าไปร่างกายต้องรีบ sense ครับว่าเธอเอาสารอาหารไปใช้สิ เธอต้องโตนะ
อืม
แต่ IGF-1 อ่ะก็สามารถกระตุ้นกระบวนการ inflammation ในร่างกายด้วยเช่นกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาที่ว่าทำไมน้ำตาล surge แล้ว IGF-1 ถึงขึ้น ทำไมกินนมบางชนิดแล้วตัวของสิวอักเสบมากขึ้น ครับผม
ก็คือพูดถึงตัว GI เนาะ glycemic index ทุกอย่างที่มี GI สูงก็คือค่าน้ำตาลที่มันถูกกระตุ้นหลังจากที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสูงขึ้นไวก็แปลว่ามันก็จะทำให้กระตุ้นตัว IGF-1 ด้วยเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหมคะที่นมที่คุณหมอบอก
อ๋อนมใช่ไหมครับ จริงๆนมเนี่ยมีงานวิจัยออกมาว่าสามารถกระตุ้นสิวได้นะครับ มันเป็นกลุ่มของ
อ่า
Dairy Product แหละ Dairy Product มันผ่านกระบวนการพวกนี้แหละครับ เรื่องของฮอร์โมนเหมือนกันนี่แหละครับ แต่ว่าน่าแปลกใจอย่างหนึ่งคุณเจส น่าสนใจมากก็คือกลายเป็นว่า full milk อ่ะมันไม่ค่อยกระตุ้น ในขณะที่ skim milk กระตุ้น อันเนี้ยผมยังไม่ทราบชัดเจนเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเมื่องานวิจัยมันออกมาแบบนี้เนี่ย มันก็คงต้องแนะนำคนไข้ไปแบบนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องของสิวเนี่ยมีเรื่องของ genetics เข้ามาด้วย ลางเนื้อชอบลางยาจริงครับ บางคนกิน full milk กิน skim milk กินอะไรให้ตาย ไม่เป็นไรเลย บางคนเนี่ย ลาเต้แก้วเดียวอ่ะวันรุ่งขึ้นสิวขึ้นแล้ว หรือ ในบางอย่างอะครับ มีแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นที่กินแล้วเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูเลยครับว่างานวิจัยเนี่ยทำในคนกลุ่มไหน Caucasian หรือเปล่า Asian หรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็น global
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าครับ
อืมอันนั้นจริงมากๆเลยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วแบบถ้ามาลองกินเองแล้วไม่เป็นอะไรก็แบบคุณก็คงจะไม่เป็นอะไร
continue เลยครับ
<laughs> ใช่
ใช่ครับเราต้อง live happily ครับ
จริงจริงมากๆเลยค่ะแต่ว่าจะคิดมาตลอดเลยนะคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบอาจจะเป็นแลคโตสหรือเปล่าจะเป็นตัวโปรตีนที่อยู่ในนมหรือเปล่าแต่ว่าพอคุณหมอพูดถึงน้ำตาลจะว่าแบบต้องแบบเป็นน้ำตาลแน่ๆเลยที่ร่างกายอาจจะแบบจัดการได้ไม่ดีหรือว่าอาจจะแพ้ในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ น้ำตาลเท่ากับแก่ครับ
น้ำตาลเท่ากับแก่
จริงๆ แต่ว่าต้องให้พอดีแหละครับ ผมว่า
เออ balance อะเออ balance เนาะใช่ไหมคือจะชอบแนะนำลูกศิษย์ให้กินแบบถ้าอยากกินขนมอยู่ก็ต้องไปเดินนิดนึงให้กล้ามเนื้อมันดึงน้ำตาลมาใช้อะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลได้บ้างแหละความสุขเราก็ต้องมีใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องเลยคุณเจส หรือว่าบางคนแบบ
เออ
โอเค วันนี้ฉันมีปาร์ตี้ dessert พร้อม ออกกำลังกายก่อนเลย
อ๋อมันก็จะได้ดึงใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็เป็นการบิวไปเรียบร้อยแล้วจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราก็แค่รู้ว่ารอบนี้น้ำตาลเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดการกับน้ำตาลตรงนี้อย่างไร
อืมเราจะได้
balance ดีที่สุดครับ
มีความสุขเนาะไม่งั้นเราต้องตัดไปหมดทุกอย่างเลยอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ หลักฐานทางการแพทย์คือหลักฐานทางการแพทย์ แต่ว่าเราจะเอามาประยุกต์ใช้กับไลฟ์สไตล์ของเรายังไง นั่นคือตัวเราเป็นคนตัดสินครับ
จะชอบมากๆค่ะคุณหมอแชมป์จริง
ครับ
ไม่งั้นนะเครียดค่ะ
ใช่ครับ
เครียดจริงๆอ๋อใช่อันนี้อีกเรื่องนึง
คุณเจสพูดถึงความเครียดเนี่ยจริงเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณเจสสังเกตไหมว่าทำไม เด็กๆเวลาสอบอะโอ้โห
สิวขึ้นใช่ไหม
มาเต็มมาเยอะ ความเครียดคือคอร์ติซอลครับคุณเจส
อ่า
คอร์ติซอลหลั่งคอร์ติซอลคืออะไรครับคือสเตียรอยด์มันมากันหมดทุกอย่างครับสเตียรอยด์มันกระตุ้นสิวได้ดีมากๆอยู่ละหรือแม้แต่เรา lack of sleep ไปอย่างเงี้ยครับ lack of sleep นอนน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยครับสิวก็มาได้
เจสเป็นคนที่เป็นสิวเยอะมากตอนที่เป็นวัยรุ่นตอนม.ปลายอ่ะคือเป็นจนแบบเป็นหลุมสิวเยอะมากตอนนี้คือแบบดีขึ้นตอนนั้นน่ะคือจะจำได้เลยว่าเจสทานทั้งตัวอะไรนะยาที่ชื่ออะไรนะคะ
ครับ isotretinoin วิตามิน A ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นโลอคูเทน
อ่ะเดียวกัน
เดียวกันเอาตัวเอง
เราเทนเป็นชื่อการค้าเจสเป็นชื่อการค้าครับ
จะเป็นชื่อโอเค โอเคค่ะก็น่าจะตัวนั้นน่ะที่เจสกินแล้วก็แบบมีแค่ตัวนั้นอย่างเดียวเลยจริงๆที่หายแต่มันจะมีแบบเจสจำไม่ได้ว่าแบบที่ใช้ทาแล้วมันเจสไม่แน่ใจว่าใช่ อะไรนะ salicylic acid เหรอคะ
อ่า
ที่มันช่วยเรื่องสิวด้วย
ครับตัวนี้ช่วยครับคุณเจสคือผมต้องพูดอย่างนี้ครับว่า salicylic acid เนี่ยบางทีเนี่ยด้วยเปอร์เซ็นต์ของมันอะเราอาจจะไม่ได้ categorize มันเป็นยาซะทีเดียวแต่คุณเจสต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ายาสิวทุกอย่างบนโลกใบนี้ irritate หน้าหนักมากเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนอ่ะเวลาเป็นสิวแล้วอ่ะเขาจะ compatible กับยาสิวบางคนไลฟ์สไตล์เขาไม่ได้จริงๆหรือบางคนเขา suffer จาก complication จากยาสิว
อ่าฮะ
เขาเลยมีตัวเลือกทางอื่นขึ้นมานะครับผมว่าหนึ่งในนั้นก็คือ
อ่าฮะ
salicylic acid ครับจริงๆมันเป็นยาที่พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเรา แพทย์ทั่วๆไปเขาก็ใช้กันนะเป็นยาที่ดีครับตัวหนึ่งเลยเป็นผมว่าพูดว่าเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนผสมที่ดีดีกว่าเพราะว่าด้วยความเข้มข้นที่ต่างกันมันถูกจัดเป็นยาก็ได้ถูกจัดเป็นกลุ่มของเวชสำอางก็ได้วิธีการทำงานของมันเมื่อกี้คุณเจสจำเรื่องคอขวดใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
คอขวดที่มันมีขี้ไคลมาอุดตันมากๆเกินไป salicylic acid อ่ะมันช่วย
อืม
peel ผิวตรงนั้นออกไปทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันมีการอุดตันน้อยลงแต่ดีกว่านั้นอีกคุณเจสตัวของ salicylic acid อะครับมันละลายในไขมันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไป dig เอาไขมันที่อยู่ในแบบที่มันกำลังจะอุดตันอะออกไปหมดเลยในช่วงแรกๆของการแพทย์ย้อนไปเป็นหลักร้อยปีนะครับ salicylic เนี่ยถูกเอามาใช้เป็นยาลดปวด
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับถูกเอาไปใช้เป็นยาลดปวดทีนี้เนี่ยการที่มันลดปวดได้มันลดการอักเสบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดีต่อสิวอักเสบได้ด้วยเช่นกัน3กลไกเลยอันนี้เป็น salicylic acid
ดี มากเลยค่ะ
ครับ
โอเคแปลว่าใช้ถูกแล้ว
ใช้ถูกแล้วครับใช้ถูกแล้วครับ
ดีมากเลยค่ะ
แต่มันก็มีข้อเสียนะครับต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใช้ในเปอร์เซ็นต์ที่มากจนเกินไปหรือผิวหน้าเรามีความ
เออ อืม
sensitive มันคือ acid ครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองได้ครับ
อ่าโอเคคือพอมันเริ่มระคายเคืองเนี่ยคือณจุดไหนที่ควรจะ อาจจะหยุด
ยิบยิบปุ๊บหยุดใช้เราพักหน้าก่อนสิวเราอะเป็นมาตั้งนานแล้วคุณเจส
อ่า
ถูกต้องไหมครับมันคงไม่ได้หายภายในแบบวันสองวันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการทำให้ผิวหน้าโดยรวมองค์รวมของเรามีสุขภาพดีอย่าโฟกัสแค่สิวอย่างเดียวเวลาเรารักษาสิวเราต้องโฟกัสทุกอย่างบนหน้าของเราครับ
อืม อืมโอเคค่ะพูดถึงริ้วรอย ริ้วรอยที่เป็นแบบ ที่เป็นรอยแดงหรือว่ารอยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีตัวยาตัวไหนแนะนำไหมคะที่มันอาจจะแบบช่วยได้แล้วมัน gentle ค่ะ
Gentle ใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างนี้ดีกว่าคุณเจส เวลาเป็นสิวเราเกิดการอักเสบขึ้นใช่ไหมครับ เวลาเกิดการอักเสบเนี่ยผิวเราถูกทำลายละ
อืม
แน่นอนว่าร่างกายของเราต้อง sensitive ครับ ต้องบอกกับทุกคนว่าเอ้ยตอนนี้นะสงครามเกิดขึ้นแล้วนะ จะมีสิ่งอื่นๆที่จะมากระทบผิวได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นรีบสร้างเม็ดสีป้องกัน DNA ก่อนเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าเวลาที่มันเกิดการอักเสบเกิดขึ้นผิวเราถูกทำลาย ผิวชั้นบนเราหายไปอยู่แล้วอะครับแสงแดดสิ่งต่างๆที่จะทำลาย DNA มันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ร่างกายของเราป้องกันได้ก็คือตัวของการสร้างเม็ดสีมาเพิ่มขึ้น ร่างกายเราหวังดีใช่ไหมครับคุณเจส
เออ
แต่เราไม่ชอบ
เราไม่ชอบเออ
เม็ดสีอันนั้น กว่าจะหายพวกนี้มันหายเองได้นะครับ มันรอเวลานาน
อา
นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงคิดค้นตัวของ whitening แล้วก็ brightening ขึ้นมา
อา
ปกติเนี่ยในกระบวนการสร้างเม็ดสีของเราคุณเจสผมให้นึกง่ายๆเนาะสมมุติว่าคุณเจสจะทำไข่ดาว
อืม
คุณเจสมีไข่กับคุณเจส มีน้ำมันน้ำมันนั้นนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ไข่สุกถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเอาน้ำมันออกไข่ไม่สุกเหมือนกันเลยครับกับการสร้างเม็ดสี ถ้ามีแค่ตัวต้นสารตั้งต้นของการสร้างเม็ดสี
อืม
แต่ไม่มีน้ำมันหรือเอนไซม์จะไม่สามารถผลิตเม็ดสีได้หนึ่งในเอนไซม์ที่ทำให้เม็ดสีเนี่ยมันเข้มขึ้นแล้วก็สร้างได้เร็วก็คือเราเรียกว่าไทโรซิเนสครับทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์ของเรายังไม่ดีมากเวลาเขาจะผลิตสารขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วบอกว่าจะยับยั้งเม็ดสีได้หรือเปล่าอ่ะเขาใช้ไทโรซิเนสของเห็ดยกตัวอย่างยานะครับเช่นโกจิกบ้างละอัลบูตินบ้างละนะครับไฮโดรควิโนนบ้างละพวกนี้นะครับเป็นการยับยั้งตัวเอนไซม์ไทโรซิเนสไม่ให้สร้างเม็ดสีทั้งสิ้นแต่เมื่อวิวัฒนาการของเราทางการแพทย์เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเขาสามารถสกัดตัวไทโรซิเนสที่เป็นของคนได้
อืม อืม
แล้วเขาใช้ไทโรซิเนสของคนเนี่ยครับมาใช้ในการทดสอบเลยปรากฏว่าเร็วๆนี้ครับคุณเจสักปี
อืม
2024อะครับ มันมีวิจัยออกมาว่ามีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไทมิดอลมันสามารถยับยั้งเม็ดสีได้ค่อนข้างดีดีกว่ายาบางตัวด้วยซ้ำไปในงานวิจัยของเขา
อือฮึ
นอกจากนี้ยังมีการทำวิจัยเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับว่าและถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเม็ดสี
อืม
ที่มันดำล่ะสมมติว่าเป็นผิวของเราปกติทุกคนทราบดีครับว่าถ้าเราโดนแดดเราจะดำขึ้นเม็ดสีเราต้องรีบ
อืม
active ตัวเองขึ้นมาเพื่อป้องกัน DNA ของเราเขาก็เลยมีวิจัยว่าอย่างนั้นเราลองทาไทมิดอลสัก3สัปดาห์ไหมแล้วไปโดนแดดดูปรากฏว่าความดำอ่ะมันลดลง
อืม โอ้โฮ
มันไม่เหมือนกับคนที่ไปโดนแดดทันทีโดยไม่ได้ prep ผิวอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านำความรู้ทางการแพทย์นี้มาประยุกต์ใช้ครับรอยสิวที่เป็นรอยดำครับก็น่าจะจางลงได้ด้วยสารตัวนี้เช่นกันครับ
อ๋อดีมากเลยค่ะโอเคงั้นเราเข้ามาเรื่องแต่งหน้าดีกว่า
ครับ
คือจริงๆอ่ะฉันว่าผู้หญิงทุกคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้วแล้วก็ล้างหน้ายังไงให้มันเหมือนแบบ สะอาดหมดจดไม่มีสิวอุดตันจริงๆแล้วคือจะคำถามของเจสก็คือเพราะว่าเจสเป็นคนใช้ cleansing balm
อืม
เพราะว่ามันไม่ทำให้หน้าเจสเอียดคือพอใช้ balm ที่มันเป็น oil อะค่ะพอเราถูเสร็จ clean เสร็จล้างน้ำออกแล้วมันไม่เอียดแต่ว่าเจสอยากรู้ว่ามันควรจะใช้เจลล้างหน้าล้างต่ออีกไหม
อืมโอเคผมพูดถึงเรื่องของการล้างหน้าโดยภาพรวมก่อน
ค่ะ
นะครับล้างหน้ายังไงก็ได้ให้ไม่เอียด
โอเค
อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าการเอียดนะแปลว่าไขมันชั้นดีของเราหายไปหมดแล้วครับคุณเจสผิวหนังของเราถูกออกแบบมาให้อยู่ใน
อืม อืม
environment ที่เป็นแบบแห้งที่เป็นแบบ
อืม อืม
dry เราไม่ได้อยู่ในน้ำถูกต้องไหมครับไม่ได้เหมือนปลาที่เขาจะมี
อืม
protection อื่นๆการที่เรามี wet dry cycle ไปเรื่อยทุกอย่างจะแย่ลงครับเพราะฉะนั้นการล้างหน้าบ่อยๆไม่ได้เป็นผลดีกับผิวหนังบนหน้าของเราเลยทีนี้เนี่ยเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ดีนะครับเพื่อให้ผิวเราดีขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเป็นสิว
อืม โอเค อืม อืม อืม
แน่นอนว่าโอเคความสะอาดต้องมีแหละแต่เราถ้าเกิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามี
อืม
ingredient บางอย่างที่ใส่เข้าไปแล้วอะมันทำให้ตัวของสิวของเราเนี่ยได้รับการรักษาไปด้วยนะคะที่เราล้างหน้าเมื่อกี้เรามาในธีมของกรดใช่ไหมครับอ่ะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของกรดให้ฟังแล้วกันอย่างนั้นดีกว่านะครับ BHA หรือว่า salicylic acid เนี่ยนะครับเราพูดไปละ
อืม อืม
นะครับรู้แล้วมันดียังไงอีกตัวนึงที่ช่วยได้นะครับก็คือตัวของ AHA หรือว่า glycolic acid จริงๆ
อืม
AHA มีอีกหลายตัวนะครับผมยกอย่าง glycolic acid แล้วกันช่วยผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันแต่ข้อดีของมันก็คือเวลามันทำงานคู่กับ BHA ครับมันสามารถผลัดเซลล์ผิวจากชั้นบนลงชั้นล่างและชั้นล่างขึ้นชั้นบนได้คอขวดเราสะอาดขึ้นอีกอย่างนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าไปเรื่อยอ่ะหน้าเรามีโอกาสที่ตัวของไขมันเราจะหลุดออกไปถ้าเกิดว่าเราสามารถใส่
อืม
moisturizing factor บางตัวเข้าไปในการล้างหน้าของเราเลยอ่ะมันก็น่าจะดีเช่นกันกรดก็มีครับกรดบางตัวนี้สามารถเป็นตัวของ moisturizing factor ได้เช่นกลุ่มของ PHA Poly Hydroxy Acid ตัวนี้ชื่อมันเป็นกรดใช่ไหมครับคุณเจสแต่จริงๆตัวมันทำหน้าที่ในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตอบโจทย์ทุกกลไกได้ทั้งช่วยผลัดเซลล์ผิวลดการอักเสบก็ได้ฆ่าเชื้อสิวก็ได้แล้วก็ยังไม่ทำให้หน้าของเราระคายเคืองจากกรดช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ผมว่าก็น่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ตอบโจทย์ของสิวได้ค่อนข้างดีเลยครับ
อืมโอเคคือในตัวที่จะใช้อะค่ะมันเป็นเหมือน balm มันเป็น oil อะค่ะแต่ซึ่งเวลาล้างออกอะมันไม่ได้คือมันไม่ได้มันเหมือนน้ำมันขนาดนั้นน่ะ
ครับ
คือแบบนี้จะควรจะล้างใช่ไหมคะ
จริงๆผมต้องบอกอย่างนี้ครับคุณเจสถ้าคุณเจสแต่งหน้าคุณเจสต้องใช้ makeup removal ก่อน
อาอันนั้นมันเป็น makeup removal
ใช่ครับจบแล้วเราค่อยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่เป็น cleanser ซึ่งต้องบางเบาครับคุณเจสเพราะว่าในตัว
โอ้
makeup removal ของเราอ่ะมันไม่ได้มีสารที่ไปช่วยเรื่องของสิวมัน just ทำความสะอาดซึ่งดีนะครับแปลว่าเราไม่เพิ่มภาระให้กับคอขวดของเราไม่ดูดตันมากขึ้น
อา อืมอาโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้คอขวดของเรามันแบบดีขึ้นยังไงก็ต้อง clean ให้จบ
ใช่ครับมีส่วนผสมที่ได้รับการ approve ทางการแพทย์แล้ว
อืมโอเคโอเคค่ะคราวนี้เข้าเรื่องสิวอักเสบแต่ว่าจริงๆอ่ะคือคุณหมอก็พูดไปนิดนึงละเพราะว่าสิวอักเสบอ่ะมันก็คือมาจากการที่ขยายตัวของเซลล์ผิดปกติแล้วก็ทำให้เหมือนมันระเบิดออก
ครับ อืมใช่ครับ
เออแล้วพวกเนี้ยค่ะเราต้อง gentle กับมันขนาดไหนแล้วใช้ salicylic acid เหมือนกันได้ไหม มันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เราอาจจะต้องระวังเพราะเจสว่ามีผู้หญิงหรือว่าเด็กๆแบบเยอะอะวัยรุ่นที่เป็นสิวอักเสบแล้วเขาเป็นแล้วไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่า dermo cosmetic เราโอเคแล้ว ถ้ามันยังไม่ไหวจริงๆอะเราต้อง move ไปยา แต่ว่า ยามันคือยา
อือฮึ
ยาไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของเราอะนั่นคือสิ่งที่จะอยู่กับเราไปยาวนานที่สุด อาหาร
อืม
1. การออกกำลังกายนะครับ การทำให้จิตใจของเราได้พักผ่อนสบาย สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คุณเจสแล้วคุณเจสเป็นสิวคุณเจสจับมันไหม
จับสิคะมันก็ต้องแบบโดนอยู่แล้วเนาะ
นั่นคือสิ่งกระตุ้นเลยครับ สิ่งกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้มันยิ่งอักเสบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันถึงขั้นที่มีเทอมในการแกะสิวแล้วเป็นชื่อโรคซึ่งแยกออกจากสิวปกติด้วยซ้ำไป
อืม
ใช่ครับเป็นโรคเลยว่าเนี่ยคนไข้สิวไม่หาย เพราะว่าเกิดจากการที่ไปจับไปแกะอยู่ตลอดเวลา
โอ้เจ๊ก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเพราะตอนเด็กๆเจ๊ก็ไม่รู้คือเราก็ชอบบีบ
ครับ
อ๋อแต่จริงห้ามเลยใช่ไหมคะ
ไม่ควรมือเราจะสะอาดแค่ไหนก็ตามครับ
อ๋อ
ไม่ควรเพราะว่าการที่เราบีบโดยที่ไม่ได้เป็นไปตามหลักการทางการแพทย์นะครับมันทำให้
อ่าฮะ
inflammation เนี่ยมันนานแล้วมัน ongoing เพิ่มขึ้นไปอีก
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
แปลว่าคือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆควรจะเข้าคลินิกให้คุณหมอดูให้คุณหมอแบบอาจจะเป็นเครื่องมือหรืออะไรที่มัน proper จริงๆป่ะคะ
จริงๆผมว่าไปพบคุณหมอคุณหมอจะแนะนำได้ครับบางคนแค่ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองโอเคแล้วบางคนต้องใช้ยาหรือบางคนแค่แบบเฮ้ย
อืม
root cause มันคือตรงนี้นะถ้าเขาแก้ไม่ได้เขาต้องรับรู้ครับว่าคุณจะไม่หายถ้าคุณอยู่กับมันได้คุณอยู่กับมันถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เรามาเริ่มกัน
อืมแล้วพวกที่กดสิวอะคะคือเวลาไปคลินิกเขาก็จะแบบเนี่ยมันไม่หายนะอยู่ต้องกดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราเรียกว่า acne extraction เป็นหัตถการหนึ่งที่แบบว่าทำได้ไม่ผิดออกเร็วด้วยแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรากดแล้วมันออกง่าย
นั่นสิคะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าคอขวดของเราอะครับมันได้รับการจัดการไปบางส่วนแล้วถ้าเขากดมันก็จะออกง่ายไม่ต้องเค้นเยอะการอักเสบก็จะน้อยลงครับคุณเจสผมก็เลยมักจะบอกคนไข้เสมอครับว่าถ้าเกิดว่าโอ้สิวอุดตันมันเยอะมากเลยนะครับรอบนี้ผมอาจจะขออนุญาตใช้ยาทาก่อน
อือฮึ อืม
ซึ่งยาทามีหลากหลายชนิดมากหนึ่งในนั้นคือ salicylic acid
อืม
นะครับที่สามารถช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแบบหมอคะกดทำไมไปทายาก่อนนะครับทุกอย่างจะดีคนไข้บางคนจะเข้าใจผิดว่าทำไมหมอไม่ทำให้ไม่ใช่หวังดีจริงๆครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ เออไม่งั้นเจ็บนะคะ จริงเพราะว่าตอนที่จะหาหมอสิวเขาจะมีทั้ง AHA ด้วยให้เหมือนทาแบบให้มันผลัดเซลล์หน่อยให้มันเปิดหัวสิวได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่มันน่ากลัวมากเลยนะที่คุณหมอบอกว่าอักเสบแล้วยิ่งไปกดแล้วก็ยิ่งแบบนานขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเจสเคยเป็นไหมที่แบบว่าเราบีบสิวตัวเองอะแล้ว
เออ
อ๋อฉันไม่น่าบีบเลยอะทำไมมันถึงแดงขึ้นแล้วเป็นรอยดำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเป็นแบบนั้นจริงๆครับ
ใช่ใช่ แดงแบบแล้วแดงนานนะคะแดงไม่หายเลยจริงๆแล้วพวกสิวจากเครื่องสำอางล่ะคะ
ใช่ครับ โอ้
อันนั้นเป็นเหมือนแบบโรคผิวหนังเหมือนที่คุณหมอบอกไหมหรือว่า
มันมีเทอมของมันเหมือนกันเกิดจากการใช้เครื่องสำอางทีนี้เนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยผมแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะครับเครื่องสำอางของเราอะเราใช้เพื่อเป็นการปกปิดใช้เพื่อทำให้เรามีสีสันบนหน้าที่ดูดีขึ้นถูกต้องไหมครับแต่สิ่งนั้นน่ะมันเพิ่มภาระให้คอขวดนะครับคุณเจส
อ่าฮะ อือฮึอืม อืม
มันคือการทับถมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเรา clean ไม่ดีทุกอย่างมันยิ่งแย่บางคนบอกว่าก็ clean ดีอ่ะทำไมยังเป็นสิวต้องอย่าลืมนะช่วงเวลาที่ makeup ของเราอยู่บนหน้านั่นแปลว่าเราทำให้ช่วงเวลาที่ทำให้ไขมันอุดตันตรงนั้นเพิ่มขึ้นเชื้อมากินได้ง่ายขึ้น ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
กับอีกอันนึงเนี่ยส่วนผสมของตัว makeup ของมันเองอ่ะกระตุ้นสิวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะดู makeup อ่ะผมแนะนำว่าให้ดูเลยครับว่าแบบ มันจะเขียนเลยครับว่าคำว่า hypocomedogenic
Hypocomedogenic
ใช่ครับชื่อบอกแล้วนะครับว่า hypo นะครับ
ถ้าเป็นสิวอยู่นะอืมอืม
ไม่ได้ทำให้สิวหายสนิทหรือไม่ได้ป้องกันสิวได้
อ่า
100% แต่ลดโอกาสการเกิดสิว
โอเคโอเคแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิวอักเสบเลยไม่ควรแต่งหน้า
จริงๆก็
เยอะขนาดนั้น
ทุกคนต้องแต่งผมเข้าใจได้แต่เราแค่ต้องรู้ว่าถ้าเราจะแต่งวันนี้แปลว่าเราเพิ่มโอกาสนะ
อ่า อืม
คุณพร้อมหรือยัง ครับคุณมีวิธีการรับมือยังไงกับมัน
อืม
ครับผม
อืมก็ควรจะรักษาให้หายก่อนละถ้าอยากจะให้มันหายไวๆเนาะเพราะจะเห็นคนแบบต่างชาติอะค่ะที่เขาเป็นเหมือนแบบสิวอักเสบเยอะๆที่เป็นช่วงเนี้ยคุณหมอว่ามันเกี่ยวกับอาหารไหมฮอร์โมนหรือว่าอะไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ โอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงเนี้ยช่วงคางแล้วแบบขึ้นมาตรงเนี้ยเพราะจะเห็นเยอะมาก
ครับ คุณเจสอันนี้มันมีเทอมทางการแพทย์อยู่เหมือนกันเราเรียกว่า post adolescent acne เป็นบ่อยในผู้หญิงสิวพวกนี้มันมีหลักฐานทางการแพทย์ออกมาแล้วบอกว่าเป็นสิวที่มักจะเกิดจากฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีประจำเดือนนะครับสิวพวกนี้ชอบขึ้นหรือบางทีมีเรื่องของความเครียดก็จะชอบขึ้นแล้วมันก็ชอบเป็นกับผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเวลาเรามีรอบเดือนนะครับฮอร์โมนมันสวิงระดับหนึ่งเลย
อืม
สิวพวกนี้ก็จะขึ้นแต่สิวพวกนี้เริ่มขึ้นในผู้ชายมากขึ้นเช่นกันหลังจากช่วงโควิด
เพราะว่า
เพราะว่ามาสของเราครับ
โอ
เพราะว่ามาสขอ้งเราเนี่ยมันทำให้สมดุลตรงนี้เปลี่ยนหมดเลยคุณเจส
เอ้ยแต่จริงจะสิวขึ้นตอนที่เป็นตอนที่ใส่มาสก์บ่อยๆอ่ะคือปกติไม่ค่อยเป็นแต่ก็จะมาแบบเนี่ยเป็นตรงเนี้ยตรงที่แบบปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คางอ่ะบางที
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ environment เปลี่ยนครับคุณเจส environment ใต้หน้ากากของเราเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตัวของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพเราเปลี่ยน pH เราเปลี่ยนนะครับการเสียดสีของผิวหนังกับแมสนะครับทุกอย่างทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม
maskne maskne ครับ
แม็กซ์นี่
maskne
โอเค
ครับ
แต่จริงๆวันนี้เรา cover ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เราอาจจะมาสรุปกันนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
1 2 3 4 ที่จะทำให้สิวเรา ลดลงหรือว่าลดการเกิดของสิวได้ดีมากขึ้นค่ะ
โอเคครับอันแรกเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงอะพบแพทย์ดีที่สุด
อือฮึ
อันที่หนึ่งแล้วก็ แพทย์จะซักประวัติอย่างเรียบร้อยเลยครับว่าโอเคคุณมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคุณใช้อะไรบ้างนะครับส่วนตัวอย่างเงี้ยเวลาผม consult กับคนไข้ของผมอะผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะรอบหน้าเอาทุกตัวที่ใช้กับหน้ามาให้หมดเลยผมดูให้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเวลาไปพบแพทย์ขนาดนั้นนะครับเราต้องรู้ว่าผิวหน้าเราเป็นแบบไหนล้างหน้าให้ถูกต้องเหมาะสมตามที่ผมได้กล่าวไป
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ใช้ครีมบำรุงผิวหรือว่ายาสิวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจเรื่องของยาอย่าเพิ่งใช้ครับเพราะเดี๋ยวจะเกิดผลข้างเคียงเพราะว่ามัน
อือฮึ อือฮึ
irritate ค่อนข้างเยอะ
อืม
ลองเลี่ยงไปใช้กลุ่มที่เป็น dermo cosmetic ดูก่อนอย่างที่ได้กล่าวไปเลยครับ องค์ประกอบสำคัญมีหลายตัวมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของ salicylic acid นะครับกลุ่มของ HA BHA PHA อยากลดรอยสิว Thiamidol ก็เป็นอีก choice นึงที่น่าสนใจครับผมว่าลองทำอะไรประมาณนี้ดูก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างยังไม่ happy เราลองไปคุย deep in detail กับคุณหมอดู
อืม
จะได้เป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
อืมดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะจริงๆได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะจะรู้สึกว่าจะถามเยอะมากแต่คุณหมอก็ตอบทุกคำถามเลยจริงๆ
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอแชมป์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาในรายการ
ขอบคุณมากเลยครับ
JESS วันนี้นะคะ
ครับ
คุณหมอมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะเผื่อจะพูดถึงเรื่องของธุรกิจของตัวเองด้วยที่ประจำอยู่ที่คลินิกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมก็จริงๆก็มีคลินิกอยู่นะครับชื่อ
ค่ะ
22 Square Clinic นะครับอยู่แถวๆสาทรสวนพลูซอย7นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็สามารถไปปรึกษากันได้
ค่ะ อืม อืม
นะครับยามันคือปลายทางอะครับแต่ว่าการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราคือ มันจะเป็น long term management ที่ดีที่สุดครับ
อืมดีมากๆเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้อะไรกันไปเยอะมากๆเลยนะคะในเรื่องการดูแลผิวและก็สิวของตัวเองนะคะเจสว่า
ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้ว EP หน้านะคะเราจะมาคุยกับใครต่อนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ subscribe ให้เจสด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เจสด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วมาเจอกันต่อ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ